มันละเอียดอ่อนมากๆนะธรรมะ จิตใจไม่อ่อนน้อมถ่อมตนนี่ถ้าอกุศลยังเกิดอยู่จิตไม่สามารถที่จะเป็นสัมมาทิฏฐิ ไม่เป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นก็ความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงก็ไม่เกิดไง อกุศลก็เกิดได้ปกติ เพราะว่าจิตสัมมาเนี่ยมันดับอกุศลกุศลเกิดแทนก็ฝึกไงอบรมจิตอบรมบ่มนิสัยจิตให้จิตรู้ทันให้จิตเห็นตามธรรมชาติตามปกติตามสิ่งที่มันเกิดมันดับของมัน ถ้าไม่ไปฝึกแล้วจะมาฝึกคนไม่เป็นมวยคนยังใหม่ๆฝึกใหม่เราจะมาฝึกกับคนรวมเยอะๆมันหลบไม่ทันไงเราถึงหลบไงหลบไปอยู่ที่ฝึกตนอ่ะ นี่แหละครูบาอาจารย์ถึงหลบก่อนไง ไม่ใช่บวชมาแล้วก็เจอ อยู่ในสังคมเลย มันก็กิเลสไง อันนี้คือหลบไปอยู่ในป่าในเขาฝึกกับครูบาอาจารย์ก่อน สถานที่สัปปายะก่อนถึงอาศัยบุคคลสถานที่ เราต้องอาศัยธรรมผู้รู้จริงอ่ะคือธรรมการสถานที่บุคคล อาศัยสี่อย่าง ฝึกตนอบรมบ่มนิสัย แล้วเราจะสรุปเอาเลยได้ไง ธรรมะการเกิดคือปัจจุบันธรรมปัจจุบันเหตุ วินาทีที่ผ่านไปเนี่ย มันเป็นอดีตแล้วนะ แต่ตอนนี้คือปัจจุบันนะขณะนี้คือขณะพูดปัจจุบันแล้ววินาทีถัดไปเป็นอดีตแล้ว ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขตามแก้ไขได้แล้วนะ มโนกรรมวจีกรรมกายกรรมคือผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยนะแต่เริ่มต้นใหม่คือสำรวมสังวรอินทรีย์ศีลเนี่ยในการต่อไปคือขณะนี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ นั่นแหละมันถึงไปฝึกตนเองไง ไปฝึกให้ตัวเองรอบคอบรู้รอบรู้ยิ่ง อยู่กับลมหายใจรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลาเลยนั่นแหละความคิดไม่รู้มันจะเอาอะไรมาหลอก แต่ละขณะคือเห็นแหละ มันคิดแหละแต่ไม่ทำตามมันถ้าเห็นความคิดมันสลัดความคิดออกสิอันนี้เห็นจริงสลัดออกนะถ้าเห็นไม่จริงยังเป็นลูกน้องมัน ยังเป็นลูกน้องความคิดอย่างก็ไหลตามความคิดเป็นลูกพี่